คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันนี้ เป็นเพียงสถิติและแนวทาง ในการหาซื้อเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับจากช่องเก็งหวยลอตเตอรี่157นะครับ วันนี้จะมาพบกันในชุด2ตัวบนนะฮะ โดยจะมาปรับสูตรนิดหนึ่งนะครับ คือในชุดที่เราเคยให้ไว้เนี่ยนะฮะ ชุดบนเนี่ยประกอบด้วยเลข 8 7 6 4 3 นะครับ แล้วก็จับชุดมาได้10ชุด แต่พอผมไปทบทวนแล้วปรากฏว่าผมตกเลขไปตัวหนึ่งคือเลข5ครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยจำเป็นต้องมาปรับสูตรใหม่นะฮะ เพิ่มเลข5เข้าไปอีก1ตัวนะครับ เพื่อที่จะได้ครบ นะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเผื่อปล่อยตกหล่นไปแล้วเกิดมันออกขึ้นมาดีก็จะเสียหายนะครับ เพราะนั้นสรุปคือปรับสูตรเดิมจาก10ชุดเป็น15ชุดนะครับ ตามนี้นะฮะ มันจะได้ มีตัวเลือกที่มากขึ้นนะครับ จับคู่เลยนะครับ 8 7 8 6 8 5 8 4 8 3นะครับ 7 6 7 5 7 4 7 3 6 5 6 4 6 3 5 4 5 3 4 3นะ15ชุดกลับไปกลับมานะครับ มี8 7 8 6 8 5 8 4 8 3 7 6 7 5 7 4 7 3 65 64 63 54 53 43นะครับ นะในกรอบสีแดงนะฮะ2ตัวบนกลับด้วยนะ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ทีนี้ก็ต้องมาปรับชุดนี้ด้วยนะฮะ2ตัวบนตรงๆนะครับคือวางหลักนะ โดยในจุดนี้ก็คือต้องเพิ่มเลข5เข้าไปเป็นหลัก10อีก1ตัวนะฮะ เพราะว่าเลข5นี่ จะมาหลัก10ด้วยอีก1ตัวนะครับ ส่วนหลักหน่วยก็วางไว้ที่3เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้มาในชุด2ตัวบนตรงๆนะครับ หลัก10นะ ก็จะมี4 5 6 7 8นะครับ หลักหน่วย วางไว้ที่เลข3ตัวเดียวนะครับ ทีนี้จับคู่เลยนะครับ4 3 5 3 6 3 7 3 8 3นะครับ อันนี้ก็คือสรุปนะครับ2ตัวตรง ข้างบนในกรอบสีแดงนะครับ4 3 5 3 6 3 7 3 8 3นะครับ ทีนี้ถ้าเผื่อจะให้ครอบคลุมทั้งหมด นี่นะ ทั้ง2ตัว ไม่วางหลัก และ2ตัววางหลัก นะครับ อยู่ในเฟรมเดียวกันนะครับ แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็หยิบจับนะฮะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเป้าหมาย2ตัวข้างบน นะ เพื่อ อาจจะนะครับมีโอกาสถูกรางวัลที่1ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ กรุณากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่องเก็งหวยลอตเตอรี่157ด้วยนะครับ สวัสดีครับ